สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัว สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ แนวทางของแอดมุก งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 013 ก็จะมีเลข 0 เข้าหลัก 10 นะครับ หวยออก 209 สำหรับงวดใหม่นะครับ สูตรเก่าแอดมุกคำนวณได้ 902 ทุกท่าน 902 วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 17/1 2568 สูตรคำนวณของแอดมุกก็จะมีสูตรใหม่ด้วยนะครับ สูตรใหม่ของแอดมุกงวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวเลยทุกท่าน คำนวณได้ 029 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 8 นะครับ เข้าหลักร้อย งวดที่ออก 863 สองงวดหลังสุดก็เข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง แอดมุกคำนวณได้ 645 ทุกท่าน 645 ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ มีแนวทางสูตรเก่า แล้วก็มีแนวทางสูตรใหม่ ก่อนได้ตัวชนตัวเดียวก็คือเลข 2 เข้าจริงนะครับ 2 เข้าหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ครับ อาจารย์แจ้งมาว่าสูตรของอาจารย์สองสูตรไม่มีตัวตรงนะครับ ไม่มีตัวชนกัน ก็จะได้เป็นเลขเด่น 8 ตัวเลยนะครับ อาจารย์ก็เลยไม่ได้ทำมาให้ทุกท่าน แจ้งมาเพื่อทราบนะครับ ถ้าอาจารย์แบ่งปันมาผมก็จะอัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยสองสูตรมาพร้อมกับตัวชนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลหลักร้อยคู่คี่ งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ ได้เลขคู่ก็มีเลข 2 งวดก่อนนั้นมีเลข 8 เข้านะครับ สำหรับงวดใหม่หลักร้อยคู่คี่ของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับ เลขเด่นที่ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 4680 ทุกท่าน 4680 แนวทางหลักร้อยนะครับ คู่คี่ของแอดบ่าวไทญ้อ ต่อมาก็สูตรตำไทยนะครับ หลัก 10 สูตร 2 งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 0 กับ 2 ก็มีเลข 0 นะครับ เข้าหลัก 10 ส่วน 2 นี่ก็แถมไป 100 สำหรับงวดใหม่นะครับ ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรหลัก 10 ของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 0 นะครับ 8 กับ 0 เข้าจริงนะครับ งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 8 กับ 0 นะครับ สูตรหลัก 10 ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงนะครับ มีเลข 9 งวดก่อนนั้นๆ ก็มีเลข 3 งวดที่ออก 863 สำหรับงวดใหม่นะครับ หลักหน่วยสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 602 นะครับ 602 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นะครับ สูตรหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ ได้ตัวเด่นตัวเดียว ก็คือเลข 9 นะครับ 9 ก็เข้าจริงนะครับ หวยออก 209 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 8901 กับ 602 ได้ตัวชนตัวตรงก็คือเลข 0 ครับ มาลุ้นกันทุกท่าน สูตรตำไทยหลักหน่วยของอาจารย์ 0 จะอยู่ถูกตำแหน่งไหม รอลุ้นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลัก 10 บนนะครับ ของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 0 หวยออก 209 แนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เข้าติดต่อกัน 4 งวด สำหรับงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน คำนวณได้ 90 12 34 นะครับ 90 12 34 10 บนแอดชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นชุดล่างนะครับ ชุดทางใต้ของอาจารย์ ชุดนี้อาจารย์บอกว่ารอตัดแต้มนะครับ คำนวณได้ทั้งหมด 10 ชุดทุกท่าน มี 31 41 51 61 71 30 40 50 60 แล้วก็ 70 นะครับ ใบนี้รอตัดแต้ม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสน.บนแอด pui นะครับ งวดที่ผ่านมา มาทั้งสองตัวเลยนะครับ มี 0 เข้า 10 มี 9 เข้าหน่วย 9 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ 17 มกราคม 68 อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 7 ทุกท่าน 3 4 5 6 7 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 บนของแอดวานนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 0 อยู่ทุกท่าน ก็เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับ หวยออก 209 สูตรคำนวณหลัก 10 ของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่นะครับ 17 มกราคม 68 อาจารย์คำนวณได้ 014 56 89 นะครับ 014 56 89 ต่อมาก็เด่น สน.บนของอาจารย์คำนวณได้ 1347 นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่าง อาจารย์คำนวณได้ 3489 ทุกท่าน 3489 แนวทางของแอดวานนเรศวร มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนวันอังคารนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเลขติดล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับ มีเลข 1 เข้าหลักหน่วย หวยออก 51 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 2 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 21 สำหรับงวดใหม่ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 7143 ทุกท่าน ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ 7143 แคปหน้าจอใบนี้เอาไปนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ แนวทางเลขติดล่างของแอดคนวันอังคาร 17/1/68 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมา สูตรหลัก 10 ของอาจารย์มีเลข 5 แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับ เลข 1 งวดก่อนหน้านั้นก็มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณหลัก 10 ของแอดเณรแก้ว คำนวณได้ 46537 นะครับ 46537 17 มกราคมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างนะครับ ชุดล่างของอาจารย์ ใบนี้เป็นสูตร 2 ทุกท่าน สูตร 2 ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้าตรงๆนะครับ 51 ต่อมาก็ 21 ก็เข้าตรงๆนะครับ อีกงวดก็มี 61 ทุกท่าน สูตร 2 นี่เข้าติดต่อกันมา 3 งวด งวดใหม่ก็ใบด้านบนเลยนะครับ ใครถามหาใครตามอยู่ ก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ สุขสันต์วันครู แนวทางของแอดเณรแก้ว ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ